อดีตแชมป์มวยไทยเดือด ปะทะลูกค้าถึงโกดังขนส่งดราม่าร้อนในโลกออนไลน์ สาเหตุอะไรถึงชกต่อยกันกลางวันแสกๆเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทระหว่างพนักงานขนส่งสินค้ากับลูกค้า ในพื้นที่ตำบลหลงสร้างอำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ หลังมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอในเพจ เฟซบุ๊ก ข่าวสารชลบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปดังกล่าวแสดงให้เห็นการทะเลาะอย่างดุเดือดระหว่างทั้งสองฝ่าย โดยมีการใช้ถ้อยคำหยาบคายตอบโต้กันไปมา และท้ายที่สุดนำไปสู่การใช้กำลังชกต่อยกันอย่างรุนแรง หลังจากคลิปถูกเผยแพร่ออกไป มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากผู้ชมจำนวนมาก หลายคนตั้งคำถามถึงสาเหตุที่ทำให้เหตุการณ์บานปลายจนถึงขั้นใช้กำลัง ขณะที่บางส่วนเลือกที่จะตำหนิพนักงานขนส่งที่ปรากฏในคลิป อย่างไรก็ตาม อีกฝ่ายหนึ่งได้กล่าวโทษลูกค้าที่มีพฤติกรรมยั่วยุ และใช้คำพูดหยาบคายจนทำให้เหตุการณ์เลยเถิด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังโกดังสินค้าของบริษัทขนส่งที่เกี่ยวข้อง และได้พบกับนายนรมิตหรือเนส อายุ ยี่สิบแปด ปี พนักงานขนส่งสินค้าที่ปรากฏตัวในคลิป นายเนสเปิดเผยว่า ตนได้รับผลกระทบอย่างมากจากการเผยแพร่คลิปดังกล่าว ทั้งในแง่ของภาพลักษณ์ส่วนตัวและหน้าที่การงาน นายเนสเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม เขากำลังทำหน้าที่คัดแยกสินค้าภายในโกดังตามปกติ เมื่อกลุ่มลูกค้าซึ่งประกอบด้วยชายหญิงคู่หนึ่งและญาติอีกหลายคนเดินเข้ามา พวกเขามาด้วยอาการโมโหและเริ่มด่าทอเขาด้วยถ้อยคำหยาบคาย เขาพยายามไม่สนใจ แต่เมื่อสถานการณ์ไม่ดีขึ้นและถูกด่าทอซ้ำๆหลายครั้ง เขายอมรับว่าความอดทนเริ่มหมดลง นายเนสกล่าวว่า ภรรยาของลูกค้าได้มีส่วนสำคัญที่ทำให้เหตุการณ์บานปลาย โดยมีการยุสามีของเธอให้ท้าทายเขาให้ดวลตัวต่อตัว ด้วยความโมโหและความกดดัน เขาจึงตอบตกลงโดยมีเงื่อนไขว่า หลังการดวลจะต้องไม่แจ้งความ ทั้งสองฝ่ายตกลงกันเช่นนั้น และสิ่งที่ตามมาคือการปะทะกันอย่างดุเดือด ในคลิปวิดีโอที่ถูกแชร์กันในโซเชียล มีการบันทึกภาพการต่อสู้ระหว่างนายเนสกับลูกค้า ทั้งคู่ชกต่อยกันผลัดกันรุก และรับจนกระทั่งทั้งสองฝ่ายล้มลงกับพื้น นายเนสเผยว่าเขาได้รับบาดเจ็บหลายจุด รวมถึงบริเวณแผ่นหลังที่มีรอยฟกช้ำและถลอก และที่ลำคอมีรอยเล็บ และรอยมือจากการถูกบีบ เมื่อคลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ออกไป นายเนสรู้สึกว่าตนเองถูกนำเสนอในมุมที่ไม่เป็นธรรม เพราะคลิปดังกล่าวแสดงเพียงบางส่วนของเหตุการณ์ โดยไม่ได้อธิบายบริบททั้งหมด เขาเชื่อว่ากลุ่มลูกค้ามีเจตนายั่วยุให้เขาโมโห และจงใจบันทึกคลิปไว้เพื่อใช้ในทางที่ไม่เป็นธรรมกับเขา อย่างไรก็ตาม นายเนสยอมรับว่าการกระทำของเขาเป็นความผิดพลาด เขาอยากขอโทษลูกค้า เพื่อนร่วมงานและบริษัทที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ ผมเสียใจจริงๆ ผมไม่ได้อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น และผมอยากขอโอกาสให้ผมได้ปรับปรุงตัวเอง เขากล่าวด้วยน้ำเสียงสำนึกผิด นายเนสยังเผยข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวเขา โดยระบุว่าเขาเคยเป็นนักมวยไทยมืออาชีพ และมีดีกรีเป็นถึงแชมป์มวยไทยในเวทีระดับประเทศ เขาเคยชกในรายการโทรทัศน์ชื่อดัง และเริ่มฝึกซ้อมตั้งแต่อายุเก้าขวบ จนถึงช่วงที่เขาเรียนจบระดับ ปวส แม้จะมีพื้นฐานด้านการต่อสู้ แต่เขายืนยันว่าเขาไม่เคยคิดใช้ความสามารถนี้ในทางที่ผิด ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ้านบึง ได้เรียกทั้งสองฝ่ายเข้ามาสอบสวนเพิ่มเติม โดยมีเป้าหมายเพื่อรวบรวมข้อมูลและไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง ให้ได้ข้อยุติที่เหมาะสม ทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย โดยหวังว่าจะหาทางออกที่เป็นธรรมสำหรับทุกคน เหตุการณ์ครั้งนี้ได้สร้างบทเรียนสำคัญให้กับสังคมในเรื่องการจัดการอารมณ์ และการสื่อสารในสถานการณ์ที่ตึงเครียด การกระทำที่เกิดขึ้นภายใต้ความโกรธ อาจนำไปสู่ผลกระทบที่รุนแรงทั้งต่อผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรง และผู้ที่อยู่ในวงกว้าง เหตุการณ์นี้สะท้อนถึงความจำเป็นของการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ และหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงในทุกสถานการณ์